พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ผู้ที่มาสร้างความดีเนี่ยตั้งแต่ต้น บอกเรื่องดีแล้ว เราก็ตั้งใจเรื่องตามเรื่องตามราว ตามสิ่งที่ต้องการ ท่านจะได้ไม่ผิดหวัง อย่างนี้เป็นต้น เดี๋ยวก็มาแล้วเดี๋ยวรับขันธ์ห้ามาจากไหนก็ไม่รู้ รับขันธ์เข้าทรง เป็นองค์ภูธรเป็นเจ้าบักเป็นนางฟ้านางสวรรค์บ้าง เลยก็พลาดผิด ชีวิตจะอับเฉา ขาดสติสัมปชัญญะไปอย่างนี้เป็นต้น
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง